พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
วันนี้บริษัท เอ เอส และก็บริษัท Gulf Energy ได้ร่วมมือกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงหรือ สวพส ในการที่เปิดโครงการที่เราเรียกว่าพลังงานสะอาดเชื่อมโยงโครงข่ายเพื่อคนไทยทุกคน โครงการนี้เป็นการที่เราร่วมมือกันโดยนำเอาเครือข่าย network ของ เอ เอส ที่เรียกว่าเป็น Digital Infrastructure เข้าไปในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งการจะทำอย่างนี้ได้เราจำเป็นจะต้องใช้พลังงาน ซึ่งบริษัท Gulf Energy เนี่ยสามารถเอาเรื่องของโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดเข้าไปในชุมชนหมู่บ้านที่ห่างไกลที่เราได้ร่วมมือกับ สวพส เพราะว่ามีพื้นที่หลายพื้นที่ซึ่งเราทั้ง เอ เอส และ Gulf เนี่ยอาจจะนึกไม่ถึงที่อยู่บนภูเขาไกลๆเข้ามาเป็นจุดที่ชี้ให้เราสามารถเข้าไปดำเนินโครงการต่างๆเหล่านี้ได้สิ่งต่างๆเหล่านี้เวลาเรามี Digital Infrastructure เข้าไปแล้วมันจะช่วยให้การใช้ดิจิทัลของคนซึ่งอยู่ห่างไกลจากคนในเมืองมีความเท่าเทียมกันหรือลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้ได้เพราะเมื่อมีอินเทอร์เน็ตเข้าไปแล้วคนพื้นที่ตรงนั้นนอกจากมีไฟฟ้านอกจากมีโครงข่ายดิจิทัลอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วเนี่ยก็จะสามารถเรียนรู้ไม่ใช่แค่ติดต่อสื่อสารซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วสามารถเรียนรู้ในการพัฒนาทั้งในเรื่องของการศึกษาเรื่องของสาธารณสุขซึ่งวันนี้ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยมีความลำบากมากจะพบอย่างมากๆเลยกว่าจะเดินทางออกมาแต่ละครั้งนะใช้เวลาเป็นชั่วโมงในหน้าฝนเป็นหลุมเป็นบ่อในหน้าแล้งนะจะมีฝุ่นมากมายสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้นนะโดยปกติ เอ เอส เองก็มีการทำในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะการผนึกกำลังของ Gulf นะสำหรับโครงการนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าจะได้สักสามสิบที่แน่นอนถ้าเรามี opportunity ต่างๆอื่นๆเพิ่มเติมไม่ใช่เฉพาะ เอ เอส หรือ Gulf ผมเชื่อว่าหลายๆบริษัทเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นอยากให้เข้ามาช่วยและก็ขยายไปเพื่อจะช่วยภาครัฐซึ่งอาจจะมีงบประมาณจำกัดมาช่วยให้ชุมชนหรือสังคมของเมืองไทยเนี่ยดีขึ้นต่อไปเราตั้งไว้นะปีหนึ่งประมาณ ห้าหก โครงการตอนนี้ก็เริ่มขอไว้สักห้าปีก่อนนะเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าอยากทำเป็นโครงการระยะยาวจริงๆไม่ใช่ว่ามาจุดพลุแล้วก็ทำแล้วก็จบนะในการตั้งเสาอะไรต่างๆเหล่านี้ฮะจะใช้ในแหล่งที่หนึ่งนะประมาณ สามถึงห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับตัวพื้นที่ที่อยู่ไกลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรตัว สามถึงห้า ล้านบาทเป็นแค่เรื่องของโซลาร์เซลล์กับเสาสัญญาณในที่ตรงนั้นแต่สิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายในการ delay คลื่นความถี่จากจุดที่มีอยู่ไปถึงตรงนั้นซึ่งตรงนี้เป็นมูลค่ามากมายมหาศาลแต่เผอิญเนี่ย เอ เอส ได้ลงทุนในเรื่อง Network Infrastructure ตรงนี้อยู่แล้วเราก็ไม่ได้เอาตรงนั้นมาเป็นส่วนในการคิดค่าใช้จ่ายการที่ได้องค์กรอย่างสวพสเข้ามาเนี่ยช่วยเราได้เยอะเพราะว่าเป็นหน่วยงานที่ได้ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแล้วองค์การตรงนี้เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการท่านประธานเนี่ยก็คงจะได้คุยเพิ่มเติมว่าจริงๆเขามีการศึกษาอยู่แล้วมี demand รู้อยู่แล้วการที่ เอ เอส จะต้องหรือ Gulf เนี่ยจะต้องไปค้นหาเองทำนองเนี้ยก็แค่ประสานการเท่านั้นเองเราเป็นเหมือนกับเป็นหน่วยเสริมหน่วยราชการซึ่งผมเชื่อว่ามีองค์ความรู้ทั้งหมดอยู่แล้วในการทำให้โครงการของหน่วยราชการนั้นประสบความสำเร็จมากและเร็วขึ้นครับ
ต้องไปลงพื้นที่เอง ปีนี้มีทั้งหมด ห้า โปรเจกต์นะครับ ห้า โครงการ ในช่วงต่อไปก็จะมีอีกประมาณ สามสิบ โครงการ ปีนี้เริ่มที่ ห้า ก่อน วันนี้ก็จะทราบถึง สอง จุดนะบ้านมอโกปุกีและบ้านดอกดอกไม้สด เมื่อปีที่แล้วนี่ไปลงพื้นที่ต้องหาพื้นที่ห่างไกล เพราะจริงๆก็รู้แหละว่ามีจุดในประเทศไทยที่งบประมาณหรือจากภาครัฐเนี่ยยังไปได้ไม่ไม่ถึง เพราะว่าเขาเข้าใจภาครัฐนะครับ เพราะว่ามีหลายพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นมีอะไรมากกว่า ต้องไปสิ่งที่หนาแน่นแล้วก็จำเป็นอาจจะมากกว่า แต่วันนั้นเราก็จะไปเก็บตกส่วนที่ภาคงบประมาณภาครัฐยังไปไม่ถึง ปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะเป็นโครงการทำโซลาร์เซลล์ให้กับสถานีอนามัยให้กับที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เราก็เล็งเห็นแล้วล่ะว่ามันเกิดประโยชน์จริงๆ และยังมีอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยที่จะต้องไปช่วยเก็บตกแบบนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าได้ไปชวน เอ เอส แล้วก็สวพสนะครับไปลงพื้นที่มากขึ้นกันอีก เชื่อว่าเราแค่เป็นคนเล็กๆสองคนที่เราเริ่มทำแต่ว่าต่อไปจริงๆ หรือว่าในที่ผ่านมาก็มีหลายคนก็ทำอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างอย่างที่เช็คกันนะครับก็รวมพลังกันไปเรื่อยๆส่งต่อกันไปแน่ๆเลยนะฮะเด็กกับคนไม่สบาย อันนี้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะเด็กก็มีโอกาสทางการศึกษา คนไม่สบายก็มีโอกาสได้รับสาธารณสุขรับแพทย์ได้รับยาหรืออะไรเร็วขึ้นเยอะนี่เป็นสิ่งที่มันเห็นผลชัดเจนจริงๆ ส่วนในระยะยาวความเท่าเทียมความเข้าถึงโอกาส ก็จะทำให้การประกอบอาชีพต่างๆของคนที่อยู่ห่างไกลของผู้อยู่ที่พื้นที่สูงเนี่ยสามารถได้รับโอกาสที่ใกล้เคียงกับคนที่อยู่ในเมืองมากขึ้น
สวพสถ้าบอกว่าพื้นที่กันดารที่ต้องดูแลหรือที่ต้องพัฒนาเนี่ยยังมีอีกเยอะต้องเรียนว่าจุดแข็งของสวพสคือเรามีเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่และเราทำงานในพื้นที่ที่สูงโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับการพัฒนาเงี้ยมานานกว่า สามสิบ ปีเนี่ยทำให้เรามีข้อมูลค่อนข้างแน่นว่าตรงไหนเนี่ยสมควรได้รับการพัฒนาก่อนหลักหรือตรงไหนเขาเดือดร้อนต้องการมากตรงไหนเดือดร้อนน้อยกว่าที่สำคัญคือกระบวนการในการที่จะเข้าไปติดตั้งกระบวนการในการที่จะเข้าไปประสานกับชุมชนในพื้นที่เนี่ยสวพสสามารถที่จะ support หรือช่วยเหลือทั้งสองบริษัทที่เป็นภาคเอกชนเนี่ยได้มากเพราะเรามีวิธีข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยของแต่ละชุมชนทำให้เรารู้ว่าชุมชนเหล่านั้นเนี่ยมีฐานข้อมูลเช่นจำนวนประชากรจำนวนรายได้ลักษณะอาชีพอย่างเช่นถ้าทั้งสองบริษัทจะเติมในเรื่องของเสาสัญญาณหรือพลังงานเหล่านี้ลงไปถ้ามันไปลงในกลุ่มที่เขาต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับเขาจะต่อยอดในเรื่องการตลาดหรือในเรื่องที่จะไปสร้างรายได้เกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรหรือยกระดับอาชีพหรือบางทีไปช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมสิ่งเหล่านี้ถ้าเรารู้ข้อมูลเราสามารถกำหนดเป้าหมายแล้วก็เลือกลงไปได้ตรงจุดปีนี้มีห้าแห่งแล้วเป้าหมายห้าปีเนี่ยจะสามสิบแห่งเพราะฉะนั้นอาจจะข้อมูลของสวพสเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพราะจะมาช่วยในการที่จะตัดสินใจว่าควรลงที่ไหนก่อนหลักในเรื่องของพื้นที่สูงเนี่ยนะในเรื่องของถ้ามองในมุมของรายได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอาชีพเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะหารายได้จากเครื่องมือตัวนี้เช่นการเข้าถึงความรู้เนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดถ้ามีเครื่องมือตรงนี้มันช่วยการอยู่ในพื้นที่สูงเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้ความรู้อย่างกาแฟทำทำไปก็เลิกแต่ว่าถ้าเขาสามารถใช้เครือข่าย network ตรงนี้เขาสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเขาจะรู้ได้ว่าจริงๆแล้วปลูกแบบไหนใช้พันธุ์ไหนและขายที่ไหนหรือโอกาสที่บางทีไม่จำเป็นจะต้องกาแฟอย่างเดียวพืชผักที่มีรายได้สูงอย่างเช่นใน ใช้โรงเรือนก็ได้ แต่เขาจะไปขายที่ไหน ช่องทางการตลาดที่ เอ ไอ เอส มีเรื่องของดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ
ต่างครับ
พวกนี้มันก็จะเป็นโอกาสทางเลือก หรือเพิ่มอำนาจในการที่เขาจะตัดสินใจที่จะเลือกในการประกอบอาชีพ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกื้อกูลกัน
จริงๆเรื่ององค์ความรู้ก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรหรือสวพสอย่างหมู่บ้านอื่นที่เราเคยไปทำก่อนแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้เฉพาะเสาสัญญาณหรือว่าโซล่าอย่างเดียวอันนี้อนามัยได้จริงเราก็ไปบ้านผู้ใหญ่ก็ได้ก็เป็นจุดศูนย์รวมอยู่แล้วต่อยอดได้อีกเยอะเลยนอกเหนือจากสิ่งที่วันนี้เราคุยกันหลายอย่างที่สามารถต่อได้มันยังไม่จบไม่สิ้น
เราเริ่มต้นโครงการ ห้า ปี และคงได้ปรึกษากับ สวพส อยู่ตลอดเวลา ถ้าโครงการนี้ ห้า ปี สามสิบ แห่งแล้วเนี่ยออกดอกออกผลและได้ประโยชน์จริงๆ ผมเชื่อว่าก็จะมีตามต่อมา
ภายใต้ความร่วมมือของ GULF กับ เอ ไอ เอส เนี่ยอาจจะบอก สามสิบ แต่จริงๆที่ผมคุยกันนอกรอบที่ไหนที่มีพลังงานอยู่แล้ว เอ ไอ เอส เขาก็สามารถที่จะไปติดตั้งเสาได้เลย ตรงเนี้ยสวพสเรามีข้อมูลเท่าที่คุยกันมันไม่ใช่ สามสิบ หรอก อาจจะได้ถึง สามร้อย ตรงนี้เยอะมาก เพราะว่าพื้นที่ที่สวพสรับผิดชอบเนี่ยเฉพาะปัจจุบันซึ่งยังทำไม่ครบเลย สองพัน กว่าแห่ง ซึ่งตรงนี้ทยอยทำเราก็มีแผนอยู่ใน สี่ห้า ปีนี้ก็ทำได้แค่ครึ่งเดียว
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ